บสวัสดีคนรักชวนชม ตกมันตั้งตกมันกระเด็นกระดอน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ชุด ฝนตกมาไปเจอฝนมาเมื่อกี้ เป็นอะไรที่แบบว่า พอฝนตกแล้วก็ชอบทำกิจกรรม ชอบไปตากฝน สำหรับใครที่เข้ามาแล้วทักทายเคาะจอกันได้ครับวันนี้มีเมล็ดชวนชมมา แบ่งปันนะครับ เมล็ดชวนชมนี้เพิ่งเก็บใหม่นะครับเพิ่งเก็บใหม่เมื่อเดือน มีนาเมษานะครับ ตอนนี้เดือน พฤษภา มิถุนาแล้วก็เพิ่งจะแกะออกจากฝักของเขาคือเก็บไว้ไม่ได้มีเวลาเอาออกจากฝักนะครับ เมล็ดชวนชมใครสนใจอยากจะเป็นสายเพาะเมล็ดนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปทางเพจของคนรักชวนชมก็ได้เนาะหน้าตาอย่างนี้เจ้าของเพจนะครับ เข้ามา พูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับเมล็ดชวนชม สายพันธุ์ก็จะเป็น มันเป็นลูกผสมแอฟริกากับ ฮอลแลนด์ประมาณนี้อะไรประมาณนี้เนาะ นี่เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ คือผมไม่มีเวลาไป ปลูกเขาแล้ว นอกจากจะเอามา แบ่งกับผู้ติดตาม ใครที่สนใจอยากจะ ได้เมล็ดนะครับไป เพาะปลูกกันก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ไม่ได้มี โอกาสได้มาพูดคุย บ่อยๆเนาะก็ส่วนมากแล้วก็ทำคลิปลง เรื่อยๆบางทีก็เห็นมันออก ฟ้าร้อง ฝนตก ข้างนอกฝนตกแล้วมันฟ้ามันลงน่าจะใกล้ๆเมื่อกี้ตกใจ อู้ ฟ้าแลบปั๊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 บเลย เป็นอะไรที่ ชอบฝนตกอยู่นะแต่ไม่ชอบฟ้าร้องแต่เวลามันฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าแลบมาเนี่ยก็จะ ไปยืนถ่ายคลิปฟ้าผ่าอะไรประมาณเนี้ย เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ระหว่างยืนถ่ายอยู่ แล้วก็ฟ้ามันลงใกล้ๆ ตำ เต้นปุ๊บเข้า เมื่อกี้ก็ตกใจ ใครดูอยู่นะก็อยากแต่อันนี้ก็ คอมเมนต์ในคลิปก็ได้นะครับคอมเมนต์ในคลิปก็ได้เดี๋ยวผมไป เจาะหาอีกทีหนึ่งนะครับมี ทักเข้ามาอยู่สนใจเมล็ดนะครับ คือจริงๆเนี่ยเมล็ดผมเคยไปสั่งเข้ามา ถ้าขายในแอป ช้อปปิ้งนะตอนนี้ เม็ดละ8 บาทเม็ดละ10 บาทก็มี เมล็ดละนะครับเมล็ดละ แล้วถ้ายิ่งไอเป็นไอเมล็ดแคคตัสเล็กๆนะครับเมล็ดแคคตัสเล็กๆ เมล็ดละ1 บาทเท่าหัวปากกาลูกลื่นน่ะเม็ดแคคตัสเม็ดละ1 บาทเขานับเม็ดมาให้เลย500 บาทเขาก็ให้มาประมาณ550 เม็ด ตอนนี้ก็เต็มสวนไปหมดนะคือเวลาเราอยากจะเพาะเมล็ดเราอยากจะลองฝึกวิชาเราดูว่าเราจะเพาะเมล็ดได้ไหมนะครับ ก็สรรหามาอันนี้ก็คือเป็นเมล็ดชวนชมมันก็มีค่ากันเอาลงในกระป๋องเดียวกันหมดเลย ทั้งเพชรบ้านนาทั้งฮอลแลนด์ค่ากันอยู่นี้แต่ถ้าจะให้แยกจริงๆก็อาจจะต้องใช้เวลา นานหน่อยนะครับ นี่ไอเม็ดอันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใหญ่ๆนี่สายพันธุ์หนึ่ง ไอเล็กๆป้อมๆนี่ก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ยเพชรบ้านนา ไม่ก็ราชินีพันดอกอะไรประมาณนี้คือปลูกค่ากันหลายอันให้หลานที่บ้านตัวเล็กๆที่บ้านนั่นแหละให้มันเก็บไว้ให้ หลายสายพันธุ์หลาย แบบเหมือนกันเนาะก็คือก็ ต้นมันก็สวยเนาะ ต้นมันก็สวยดอกมันดอกเล็กๆดอกเล็กๆสีชมพูเนี่ยอย่างเงี้ย ราชินีพันดอกเวลาออกดอกออกดอกตามกิ่งตามก้านมาอันนี้จะเป็นแอฟริกาผสมฮอลแลนด์ โคนใหญ่ๆนะครับโคนใหญ่ๆแล้วก็ลำกิ่งมันจะขึ้นเป็นกิ่งเป็นหลายๆกิ่งหลายแขนงขึ้นนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันวันนี้ มีสวัสดีทั้งผู้ชมทั้ง5ท่านนะครับที่ยังอยู่แล้วก็ผู้ที่แวะเข้าแวะออกนะครับเสียงฟ้า เสียงฟ้าไม่รู้ว่ามันวนอยู่แถวนี้หรือเปล่า รู้ว่ามันวนอยู่แถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอเวลาอีกสัก10 นาที ไม่10 นาทีก็ขออีกสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวก็ลงไลฟ์กันแล้วกลัวฟ้า นะครับกลัวฟ้าใครสนใจเมล็ดก็ทักทายเข้ามาได้นะมีเยอะ ผมว่าเกือบจะ 4,000 5,000 นะ กล่อง ใส่กล่องไว้ เพิ่งจะเอาออกจาก ฝักเขาเนี่ย ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ เมล็ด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  นะ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับใครสนใจเมล็ด ชวนชมนะผมไม่ได้ว่าจะจำหน่ายแพงหรอก ครับเมล็ดละ3 บาทแต่บางทีผมอาจจะสมมติ ผมทำชุดละ20เมล็ดเนาะมันก็แค่60 บาทเอง60 บาทบวกค่าส่งอีก25อีก29 บาทประมาณนี้ ก็เป็น60 70 80 90 99 บาท ชุดละ100เก็บไว้บางทีมันก็อาจจะ ไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรอาจจะมีแถมมีอะไรไปบ้างแหละนะสำหรับใครที่ สนใจเลยนะใครที่สนใจเลยนะ เมล็ดชวนชมใหม่ๆเก็บปีนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นเมล็ดข้ามปีนะเมล็ดข้ามปีอยู่ข้างนอก คือไอตัวพวกเมล็ดข้ามปีเนี่ยผมก็ทดลองปลูกแล้วล่ะทดลองเพาะแล้ว30เมล็ดงอกมาทั้งหมด28เมล็ดนะครับแต่พอเพาะแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลเขาตอนนี้ก็ หากระถางใส่หาดินใส่อยู่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะมันขยายออกไปเรื่อยๆขยายเยอะ ก็เลยถ้าเอาชุดนี้เนี่ย บางคนก็จะเอาไปเพื่อที่จะทำเป็นตอนั่งแท่นเนาะ สำหรับชวนชมนะมันก็มีทำได้หลายอย่าง ต้นที่เป็นกอใหญ่ๆแล้วทีนี้มีกิ่งขึ้นหลายกิ่งคือกิ่งขึ้นจากลำต้นหลายกิ่งเขาก็จะทำเป็นตอนั่งแท่น ต้นหนึ่งมี3ตอ4ตออย่างนี้ก็มีนะครับนี่อันนี้ฮอลแลนด์ก็มีแอฟริกาก็มีเพชรบรรณาก็มีปนกันอยู่ในนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญในการคัดแยกอีกทีหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวนี้ออกดอกดีไอ้ตัวเม็ดใหญ่เลยนะ ตัวเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ ดอกนี้จะสวยมากสามารถตัดแล้วก็ทำนั่งแท่นหรือว่าใครที่สนใจเอาไปปลูกเพื่อที่จะเป็น ทำเป็นตอสำหรับนั่งแท่นก็ได้เนี่ยอันนี้ก็คือถ้าตอนั่งแท่นนะเคยสั่งในเฟซ ก็จะมีไม่กี่เจ้านะครับที่เขาส่งแต่บางเจ้าก็คือเขารับเงินเราแต่เขาไม่ส่งก็คือมิจฉาชีพนั่นแหละนะครับ แต่ก็ดูกันเอาแต่มีเจ้าหนึ่งที่ผมเคยสั่งเขาก็ส่งนะแถมมาให้ด้วย แต่การจะสั่งตอ มาทำ นั่งแท่น คือมันหนักนะมันหนักมันเป็นตอใหญ่เราก็ต้องเสียค่าขนส่งเวลาสั่งของก็คือเราต้องรับผิดชอบค่าขนส่งนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็คงไม่ไหว เคยครั้งหนึ่งส่งต้นโป๊ยเซียน ต้นละ150 บาท2ต้น300ค่าส่งอีก300อีกเอาไปง่ายๆว่า300อ้าวเป็นค่าส่งหมดเลยไม่ได้อะไรเลยน้ำหนักมันเยอะนะครับ คือส่งกุหลาบเคลางไปโป๊ยเซียนกุหลาบเคลางเป็นต้นใหญ่ โอ้ไม่ไหวเลยก็เลยไม่ค่อยได้ส่งของชิ้นใหญ่เลยนะครับก็อย่างเงี้ยก็เคยได้อยู่ ผมเคยแจกนะผมเคยแจกสำหรับใครที่ ในไลฟ์สดนี่แหละ เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ไม่รู้ว่าที่ได้ไปแล้วมันโตหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ก็สำหรับคนรักชวนชมนะครับ ก็มาทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นชวนชมแคคตัสหรือปลูกนู่นนี่นั่นอะไร ต่างๆเนาะเกี่ยวกับการดูแลสวนเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้พูดคุยอะไรไปนะครับ เสียงอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าใจรักนะครับ แต่ว่าใจรักชวนชม ก็ทำเป็นหลายต้นหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ต้นใหญ่ก็มี อันนี้ถ้าเกิดว่าออกไม่หมดนะ ผมก็คงจะต้องมีแผนสำรองนะครับ แผนสำรองก็คือว่าเพาะให้มันเป็นต้น ขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำเป็น ตอสำหรับนั่งแท่นนะครับ ต้นตอสำหรับนั่งแท่นนี้ก็คืออยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งทางหนึ่งต้นหนึ่งทาง ก็จะเป็น 80 บาทถึง 150 บาทนะครับ หลายสวนเขาก็ไลฟ์สดในการที่จะจำหน่ายต้นชวนชมนะครับจำหน่ายต้นชวนชม ต้นละ 2,000 ก็มีคน F นะครับ ต้นละ 2,000 มีคน F ก็โอเคเขาทำสวยเนาะ มัน ออกดอกเป็นดอกซ้อน สวยดีนะครับ เอามาพูดคุยกันประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ก็ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะกับการไลฟ์สดนะครับกับการไลฟ์สดอาจจะต้องไลฟ์สดบ่อยมากขึ้น เพื่อเป็นการแนะนำวิธีการนะครับ เป็นไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่ดนตรีเป็นแบบสดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นเพาะเมล็ดการนั่งแท่น หรือการทำกิ่งการตอนกิ่งอะไรต่างๆ เกี่ยวกับชวนชมนะ วันนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ กลางคืนดึกแล้วแล้วก็ฝนตกข้างนอกนะครับ ฝนตกข้างนอก นะครับ ก็สำหรับวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็สามารถหาชมคลิป ต่างๆภายในช่องได้นะครับเนาะก็ เป็นว่าขอบคุณนะครับ เดี๋ยววันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ